ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงนะครับ ก็ตื่นมาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดผ่าตัดนะก็มีพยาบาลมาเจาะสายให้น้ำเกลือครับ เพื่อรอรับการผ่าตัดตอนบ่ายก็อดอาหาร อดอาหารนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืน น้ำอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนเลย ตอนนี้ก็เช้าแล้วก็ยังรอถึงตอนบ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงหลังจากออกจากห้องผ่าตัดแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ Cooltae นะครับ วันนี้ Cooltae จะมารีวิวถึงเรื่องการผ่าตัดไส้เลื่อนขาหนีบแบบผ่านกล้องนะครับ รีวิวนี้นะครับอาจจะช่วยให้เพื่อนๆหรือคนที่ป่วยเป็นโรคไส้เลื่อน ได้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการผ่าตัดนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าการผ่าตัดไส้เลื่อนผ่านกล้องเนี่ยต้องเจออะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะย้อนเล่าไปถึงตอนที่ผมพบเจอว่าไส้เลื่อนของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังถึงรีวิวการผ่าตัดกันนะครับ ย้อนไปตอนที่ผมนะครับได้ไปตรวจพบเจอว่าเป็นโรคไส้เลื่อนขาหนีบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็คือผมอาบน้ำปกติเลย ผมอาบน้ำปกติเลยแล้ว ผมก็ถูสบู่นะครับ ผมก็จับจับตามร่างกายเนี่ย แล้วก็ไปเจอก้อนที่มันตุยๆอยู่ตรงช่วงเนินหัวหน่าวของเรานะครับ ตอนอาบน้ำเนี่ย อืม ทีนี้มันก็มามาหายหาย แล้วแล้วผมก็สังเกตแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันเป็นก้อนอะไรนะ เป็นอะไร เป็นมะเร็งหรือเปล่า หรือว่าเป็นก้อนมะเร็งต่อมลูกหมากไหม หรือเป็นอะไรเกี่ยวกับพวกระบบสืบพันธุ์ของเราหรือเปล่า ทีนี้ผมก็เลยร้อนใจนะครับ ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่า อืม อันเนี้ยเป็นโรคไส้เลื่อนขาหนีบนะ ซึ่งวิธีรักษาเนี่ยมันมีแค่วิธีเดียว ก็คือผ่าตัด ซึ่งกินยาไม่หาย ต้องผ่าตัดเท่านั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ผ่าตัดเป็นอย่างไร ผ่าตัดเนี่ยหมอจะมีให้เลือกสองอย่าง ก็คือผ่าตัดแบบเปิด ผ่าตัดแบบเปิดนะครับ ก็จะมีแผลที่ขนาดใหญ่กว่า มีรอยแผลเป็นยาวกว่า ยาวประมาณ สามถึงห้า นิ้วโดยประมาณนะครับ อยู่ตรงช่วงบริเวณแผลใต้สะดือใต้ท้องของเรานะครับ อ่ะ อย่างที่สอง ผ่าตัดผ่านกล้อง ซึ่งแผลจะเล็กกว่า จะมีอยู่ประมาณ สาม รู รูก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน หรือประมาณตะเกียบ รูประมาณตะเกียบแทงเข้ามาในท้องอะครับ ประมาณนี้ แล้ว ผมก็เลย ศึกษา ผมก็เลยตัดสินใจที่ว่า โอเค เราเลือกที่จะผ่าตัดผ่านกล้อง เพราะหนึ่งแผลมันเล็ก มันไม่ดู มันไม่ดูน่ากลัว เราสามารถที่จะแบบ เออ เห็นมันแล้วมันรู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดที่เป็นแผลใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะผ่าตัดผ่านกล้อง อ่ะ ทีนี้คุณหมอก็ได้ทำการนัดวัน ทำการนัดวันเสร็จ อ่ะ คุณหมอจะให้มันนอนวันจันทร์ เพื่อที่จะรอผ่าตัดในวันอังคารนะครับ ผม ก็ไปทำเรื่องกับทางโรงพยาบาล เรื่องขอจองห้องพัก จองห้องนู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วพอจองเสร็จทำอะไรเสร็จ ก็ ไปที่ห้องพัก พอไปถึงเสร็จปุ๊บ คุณหมอเนี่ยก็จะมีพยาบาล เขาจะเอาเสื้อผ้ามาให้เราเปลี่ยน ซึ่งเราก็ต้องไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเลย ไม่ได้กลับบ้านนะครับ อ่า ทีนี้หลังจากเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีพยาบาลนะครับ มา วัดความดัน วัดชีพจร เสร็จแล้วก็มาเจาะ มาเจาะตรงนี้ฮะ ตรงหัวไหล่ของเรา ตรงช่วง ช่วง ช่วงท้องแขนของเราเนี่ย ช่วงท้องหน้าแขนนะครับ ตรงกล้ามเราอะ เอาไว้เพื่อที่จะให้รอใส่น้ำเกลือ ซึ่งคุณหมอบอกว่าตอนนี้นะคะ เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวกินอะไรก็กินได้เลย กินอะไรกินได้เต็มที่เลยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ เที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย งดน้ำงดอาหารงดทุกอย่างนะคะ อ่ะโอเค เราได้ยินตามนั้นก็ ปฏิบัติตาม พอระหว่างนั้นแล้วก็โห จะโดนวัดความดันวัดชีพจรทุกๆ ทุกๆชั่วโมงเลยก็ได้มั้งครับ รู้สึกว่าผมโดนวัดบ่อยมาก เออ เสร็จแล้ว พอผมก็ทานข้าวทานอะไรเสร็จปุ๊บ ตกดึกผมก็นอน หลังเที่ยงคืนผมก็งดแล้ว ผมงดประมาณตั้งแต่ห้าทุ่มได้นะ ผมพยายามหลับไปเลย อ่า พอตื่นมาตอนเช้า ตื่นมาตอนเช้านะครับ ก็จะมีพยาบาล มีแพทย์วิสัญญีเนี่ย เขาก็มาถาม มาสอบถามเราว่า อาการเป็นอย่างไรบ้าง ปวดไหม เจ็บหรือเปล่า กลับเข้าไปได้ไหม อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีแพทย์วิสัญญีจะถาม แล้วก็จะมีใบมาให้เราเซ็นเรื่องเกี่ยวกับ การระงับความรู้สึก นะครับ ก็คือการผ่าตัดเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอย่างเหมือนกันถูกไหมครับ ก็คือ ผ่าตัดแบบบล็อกหลัง อ่าบล็อกหลังแล้วก็ อีกอันนึงคือดมยาสลบผมเป็นคนกลัวไงผมก็เลยเลือกที่จะ ดมยาสลบแบบขอสลบไปเลยแล้วตื่นมาทีเดียวแบบไอ้นี่ไปเลย นะครับก็เลยเลือกที่จะดมยาคุณหมอก็จะมีใบมาให้เซ็นอ่ายินยอมการขอระงับความรู้สึก อืมหลังจากนั้น ตอนเช้าประมาณแปดโมง ก็มีบุรุษพยาบาลนะครับเอาเสื้อผ้าสำหรับเตรียมผ่าตัดอะ มาให้เปลี่ยนมันจะเป็นเสื้อที่แบบ ใส่สวมสวมใส่จากด้านหน้าแล้วก็ผูกด้านหลัง ห้ามใส่ชุดชั้นในห้ามใส่กางเกงในเลยนะครับก็จะเป็นเสื้ออย่างนั้นนะยาวลงมาเลย ยาวลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับ ก็รอนอนรอ นอนนอนอยู่อย่างนั้นนะเล่นโทรศัพท์จนแบบบ่ายโมงอ่ะ ผมก็ มีบุรุษพยาบาลมาเข็นมารถเข็นนะเอามารับแล้วก็พาไป พาไปที่ ห้องผ่าตัดนะครับตอนเข้าไปโอ้โหห้องผ่าตัดแอร์เย็นมาก แอร์เย็นแบบเฉียบเลยผมนี่ไม่ได้กินน้ำตั้งแต่เที่ยงคืนใช่ไหมผมปวดปัสสาวะไปสองรอบผมขอคุณหมอไปเข้าห้องน้ำสองรอบนะนอนรออยู่นานมากเสร็จแล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็จะมีพยาบาลมาเช็คชื่ออะไร นามสกุลอะไรเป็นอะไรมาคะเกิดวันที่เท่าไหร่เหมือนเขาพยายามจะเช็คสติสติของเราอะไรเงี้ยครับว่า มันมีอาการ กลัวมีกังวลไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ ใจผมเนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งกังวลสองแบบก็มาดีครับอยากหายแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็นอนรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงหน้าห้องผ่าตัดโห พอถึงคิวปุ๊บอ่าคิวคุณณัฐวัฒน์ค่ะเท่านั้นแหละครับหมอก็เข็น มีคนเข็นรถเข้าไป ปึ๊บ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 เข็นเข้ามาถึงห้อง โห แอร์หน้าห้องผ่าตัดว่าเย็นแล้วในห้องผ่าตัดนี่แบบเย็นมากหนาวมากๆนะครับ ก็เขาก็จะให้เราย้ายจากเตียงรถเข็นเนี่ย ไปอยู่ในเตียงของห้องผ่าตัด เสร็จแล้วก็จะมีวัดความดันวัดชีพจรก่อนเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ถามชื่อถามอะไรเหมือนเดิมเสร็จแล้ว ก็จะให้เราค่อยๆถอดถอดเสื้อออกเสื้อผ่าตัดนะครับ ถอดออกก็นอน นอนกลางแขนเสร็จแล้วทีนี้ ในห้องผ่าตัดเนี่ย ก็จะมีคนหลายคนมากเลยที่คอยอยู่คอยช่วยกัน นะครับเครื่องที่เป็นเครื่องผ่าตัดเป็นกล้องใหญ่มาก มันดูแบบอลังการมากอะเหมือนผมอยู่ในยานอวกาศเลย เออแต่ไม่ไม่มีความน่ากลัวเลยนะในห้องคือแบบดูสะอาดดูปลอดภัยดูแบบ ดูไม่ไม่น่าเป็นกังวลอะไรเลยทีนี้ ก็จะมี หลายๆคนนะครับมีแพทย์มีทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็มาก็ ให้ให้ผมทำอย่างแรกเลยคือ ชวนคุยก่อนชวนคุยแล้วก็วัดความดันให้เสร็จเรียบร้อยก็จะมี มีแพทย์อีกคนหนึ่งเขาจะมีออกซิเจนหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นสายท่อลงมามามาครอบครอบตรงที่จมูกผมนะกับปาก เขาก็บอกว่าให้หายใจเข้าลึกๆนะคะค่อยๆหายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกโอ้โหนาทีนั้นน่ะเครื่องนั้นมันดัง อ่าคลื่นหัวใจของผมแบบมันดังแบบตืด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 เลยคือแบบมันตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นแล้วคือเราก็กังวลว่าเราจะหลับไหมหรือเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออสักพักก็มีเสียงของผู้ชายคนหนึ่งเขาพูดขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยพี่ ผมอยากฟังเพลงว่ะ เออเออเอออยากฟังเพลงว่ะห้องเงียบเกินไปเดี๋ยวหาเพลงฟังก่อนสักพักก็มีแพทย์ผู้หญิงมาถามผมมาบอกผมอีกทีนึงบอกว่า เออเดี๋ยวค่อยๆกลืนน้ำลายค่อยๆกลืนน้ำลายนะคะอืมค่อยๆกลืนค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะมีการสวนฉี่ด้วยนะคะก็ระหว่างผ่าตัดก็จะมีการสวนฉี่ด้วยผมก็ตกใจเว้ยผมตกใจเลยแบบเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่สวนฉี่ไม่อยากสวนสวนทำไมวะ ในใจเนี่ยผมก็เลยผมก็เลยหันไปถามหมอบอกว่าหมอ ไม่สวนได้ไหมครับสวนทำไมเนี่ย ผมยังไม่ทันได้คำตอบเลยครับ พึบ ตื่นมาอีกทีนึงคือแบบผมเจ็บตรงหน้าท้องเรียบร้อยแล้วอะคือแบบผ่านไปไวมากซึ่งหลังจากที่ผมบอกว่าผมกลืนน้ำลายใช่ไหมขามันจะค่อยๆเริ่มชาตั้งแต่ตรงตะตุ่มอะตั้งแต่ตรงปลายเท้าอะตรงตะตุ่ม ชาตรงตะตุ่มมาตรงหัวเข่าตรงหัวเข่ามาตรงสะโพกเสร็จแล้วก็ตรงหลังท้ายทอยตรงท้ายทอยตรงหัวตรงเนี้ยมันจะชาไปหมดเลยพอชาไปสักพักนึงผมแบบผมกำลังรอคำตอบจากหมออยู่ว่า ทำไมต้องสวนฉี่ด้วยอะครับเพราะเราเองก็ฉี่ไปหลายรอบแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ ผมยังไม่ทันได้คำตอบเลยเว้ยเพลงก็ยังไม่ทันได้ฟังยังไม่ทันขึ้นสักโน้ตนึงเลยไม่รู้ว่าเพลงอะไร ตื่นมาปุ๊บ ก็มี พยาบาลเรียกไข้คะคนไข้คะ ผมก็ตื่นมาผมก็บอกคำแรกที่ผมพูดเลย เสร็จแล้วล่ะครับหมอ เสร็จแล้วล่ะครับ ผมแบบโหตอนนั้นความรู้สึกคือแบบ อาการผ่าตัดอะเนาะมันก็จะปวดหน้าท้องอยู่แล้วแต่ว่ามันปวดแบบว่าเหมือนเราเล่นซิทอัพไปหมื่นครั้งอะแล้วตื่นเช้ามาหน้าท้องเราแบบแข็งแบบนั้นอะแบบงอตัวขึ้นไม่ได้นะงอตัวขึ้นไม่ได้เลย อืม พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ มีพยาบาลมีหมอเนี่ยเขาจะเข็นเตียงเรา กลับไปที่ห้องพักเหมือนเดิม พอกลับไปที่ห้องพักก็ค่อยๆย้ายตัวลงตอนนั้นคือแบบ งอตัวขึ้นไม่ได้อะคือแบบ หนักมากตัวตัวเองหนักมากแบบโอ้ยขยับไม่ได้แต่ก็ต้องฝืนเพราะว่ามันแบบ ต้องย้ายเตียงอะครับมันต้องย้ายเตียงมันก็เลยต้องฝืนออกไปเออพอเสร็จแล้ว ตกตอนนั้นผมเข้าห้องไปตอนบ่ายโมงใช่ไหมแล้วก็ออกมาประมาณ สี่ห้าโมงเออข้าวก็กินไม่ได้ ญาติก็อยากเข้ามาเยี่ยมป้าก็อยากเข้ามาเยี่ยมแต่ว่า เข้ามาไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นที่ที่ผมผ่าตัดคือมันเป็นช่วงโควิดโควิดรอบสองก็คืองดเยี่ยมทุกกรณีก็ได้แต่ซื้อของมาแล้วก็ฝากให้พยาบาลเราเข้ามาให้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมผมก็กลับมาโอ้ มีทั้งขนมอะไรที่ผมอยากกินมากมายเลยนะแต่ผมกินเข้าไปประมาณแบบ ขนมจีบเนี่ยขนมจีบลูกเดียวเนี่ยผมกัดไปได้ประมาณสักเสี้ยวนึงอย่างเงี้ยคือ ผมเคี้ยวเอื้องเหมือนวัวอะไรเงี้ย มันแล้วก็กลืนไม่ลงนะกินเข้าไปปุ๊บมันก็แบบอยากจะอ้วกกลายเป็นว่าเรากินได้แต่น้ำ พอกินแต่น้ำกินแต่น้ำเข้าไปโหเราไม่ได้กินอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนเนาะจนถึงเวลาห้าโมงอ่ะเกือบ เกือบเอ่อ สิบห้าชั่วโมงได้มั้งที่ผมไม่ได้ทานอะไรเลยอ่ะ ผมหิวน้ำมากผมก็ซัดน้ำเลย อึกอึกจิบเอาจิบจิบเป็นแก้วเลยนะก็กินกินกิน พอประมาณสองทุ่มก็มีบุรุษพยาบาลมา มาถามบอกว่าเป็นไงบ้างครับ ปวดแผลไหม อืมปวดท้องหรือเปล่าอาการเป็นยังไงบ้างก็มาวัดความดันปกติเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวลุกไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะพยายามฝืนไปลุกเข้าห้องน้ำหน่อยเพราะว่า เรา จะดูว่า เราเดินไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ฝืนผมก็เข็นสายน้ำเกลือไป คุณหมอบอกว่าอ่าบุรุษพยาบาลบอกว่า อ่าไปลองปัสสาวะหน่อยนะครับถ้าปัสสาวะไม่ออกเนี่ยก็อาจจะต้องสวนฉี่อีกครั้งหนึ่งผมแบบโอ้โหในห้องผ่าตัดยังไม่ได้คำตอบเลยว่าสวนฉี่ผมทำไมเนี่ย เออ นั่นแหละ แต่ตอนที่ผมออกมาจากห้องผ่าตัดผมไม่รู้สึกเจ็บเลยนะไม่รู้สึกเจ็บเลยไม่รู้สึกเลยว่าผมโดนสวนฉี่อะไรผมรู้สึกปกติแต่พอผมไปยืนฉี่ไว้แบบเฮ้ย ผมมีหรือเปล่าวะ ทั้งทั้งที่เราก็ไอ้นี่อยู่อะแต่ว่าเราแบบเฮ้ยเรามีเปล่าวะความรู้สึกมันไม่มีเลยอะข้างล่างอะแล้วสักพักเฮ้ย มาเว้ย ไม่ ไม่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 ได้แดกกูหรอกอะไรประมาณเนี้ยเออไม่ได้สวนฉี่อีกรอบนึงหรอกจะยืนฉี่ให้ได้เลยยืนปัสสาวะให้ได้เลยผมก็ค่อยๆฉี่ พอมันมาปิดแรกอะ ปิส โอ้โหแสบแบบแสบแบบมากแบบแสบแบบปี๊ดเลย แต่ผมก็เลยต้องขมิบไว้ขมิบไว้ทีนึงแล้วค่อยๆปล่อยรอบสอง รอบสองก็คือจะเป็นเหมือนปกติแต่คือรอบแรกเนี่ยปิดแรกเนี่ยแสบทุกรอบ แสบอยู่ประมาณแบบ วันนึงอ่ะผมฉี่กี่รอบนี่คือแสบทุกรอบต้องขมิบรอบนึงก่อนแล้วค่อยๆปล่อยรอบหลัง เอออันนี้คือก็ของคนสวนฉี่แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ของผมมันเป็นแบบนี้นะมันก็แสบ เออมันก็แสบแบบแสบมากอ่ะก็เลยต้องแบบพัก เสร็จแล้วทีนี้ ผมออกมาคุณบุรุษพยาบาลก็ถามว่าเป็นไงครับปัสสาวะออกไหมอ๋อออกปกติครับ แล้วก็ดีใจดีใจอยู่ในใจว่าเฮ้ยรอดแล้วเว้ยกูไม่โดนสวนฉี่อีกรอบนึง เออแล้วหลังจากนั้น ก็ นอนพัก นอนพักไปจนถึงประมาณห้าทุ่มก็หิวก็มีพยาบาลมาวัดความดันอีกคุณหมอบอกว่า ลุกขึ้นเดินหน่อยนะคะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากให้ท้องอืดถ้าเกิดว่าท้องอืดแล้วเหมือนกับว่ามันจะต้อง ผ่าตัดอีกรอบนึงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเออแต่ปรากฏว่าไอ้ที่ผมกินน้ำเข้าไปอ่ะมันทำให้ท้องอืดเว้ยผมก็แบบลุกไม่ไหวอ่ะ เออแบบลุกไม่ไหวอ่ะแล้วมันก็ทำให้แบบท้องมันอืดพอท้องมันอืดขึ้นมาปุ๊บเท่านั้นแหละโอ้โห เครียดเลยครับ ตอนเช้าผมอดทนอีกครั้งหนึ่งผมกินข้าวเสร็จปุ๊บ ไม่เริ่มกินได้เยอะขึ้นไม่เหมือนตอนหลังจากออกมาทั้งๆที่หิวแทบตายนะแต่กินได้แค่เสี้ยวเดียวขนมจีบกินไปเสี้ยวเดียวเอง เออ พอตื่นเช้ามาก็ได้ข้าวต้มปลา ข้าวต้มปลาเนี่ยแล้วก็เป็นปลาดอลลี่อะไรเงี้ยครับก็โอเคขึ้นก็กินได้เยอะขึ้นเริ่มมีอาการกินได้ปกติแต่ก็เหมือนรู้สึกว่ามีลมในท้องอยู่พอกินเสร็จปุ๊บหมอก็บอกว่าเออไปลองลุกเดินหน่อยปะเดินสักครึ่งชั่วโมง เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาสักพัก ก็ผายลมออก เออพอมันผายลมปุ๊บมันก็เริ่มมาเรื่อยๆท้องเราก็ค่อยๆดีขึ้น พอมันดีขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็กลับมาแล้วก็นั่งพักอยู่ที่โต๊ะที่เตียงก็จะนอนน้อยหน่อยพยายามนั่งแต่ว่าก็นั่งได้ไม่นานก็ได้ห้านาทีสิบนาทีก็ลงไปนอนแล้วเพราะมันปวดมากนะครับ พอ ช่วงช่วงบ่ายช่วงบ่ายผมกินข้าวเสร็จผมก็ออกไปเดินเหมือนเดิมแหละเดิน เดินเสร็จปุ๊บเจอคุณหมอพอดีคุณหมอบอกว่า เป็นไงบ้างครับ อืมดีขึ้นแล้วเนาะขึ้นลงขึ้นลงเตียงอะไรได้ปกติแล้วเนาะ อืมก็ได้อยู่ครับหมอแต่ว่ามันก็ยังเจ็บอยู่บ้างอะไรเงี้ยเออเข้าใจเข้าใจเป็นธรรมดาเนาะหลังผ่าตัดเออแล้วอยากกลับบ้านไหมล่ะเพราะว่าถ้าเดินได้แล้วหมอให้กลับบ้านได้นะไม่มีปัญหาแล้ว ผมก็บอกว่าเฮ้ยจริงเหรอครับหมอกลับได้แล้วเหรอ จริงถ้าเดินได้แล้วกลับได้เลยไม่มีปัญหาแล้ว กลับกลับครับหมออยากกลับแล้วอะไรเงี้ยเออเพราะว่าผมก็แบบขี้เกียจกินยาขี้เกียจฉีดยาแล้วอะไรเงี้ยเออผมก็ กลับคุณหมอก็ไปทำเรื่องทำอะไรให้เสร็จปุ๊บผมก็กลับบ้าน กลับบ้านไปก็ ปกติ ก็ลุกขึ้นอะไรได้ปกติเหมือนอยู่โรงพยาบาลเลยแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามวัน ประมาณสามวันปกติเลย วันที่สี่ ก็ลุกขึ้นนั่งเดินอะไรเงี้ยได้ปกติแล้ว พอวันที่เจ็ดไปหาหมอหลังจากที่ผ่าตัดมาได้เจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งพอดีหมอก็จะนัดอีกรอบนึงเพื่อดูอาการหมอบอกว่าเออแผลแห้งดีมากเลย ก็อาบน้ำได้ปกติแล้วนะ ก็ต่อไปก็ไปช้อปปิ้งได้ไปเดินเล่นได้แต่ว่าห้ามออกกำลังกายอยู่นะช่วงนี้เดินก่อนห้ามเล่นอะไรโลดโผนประมาณเดือนนึง เดือนหนึ่งหมอห้ามไว้ก่อน แล้วก็เรื่องขี่รถก็ประมาณเดือนหนึ่ง ซึ่งขี่รถไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็อาจจะคิดว่าแผลข้างในอาจจะยังไม่แห้งดี หรือว่ายังไม่ได้สนิทหรืออะไรเงี้ยครับ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ย การผ่าตัดผ่านกล้องนะครับ ที่ผม สัมผัสมาได้ก็คือ ใช้เวลาประมาณ สองวัน สองวันคือสามารถเดินได้ปกติเลย นะครับ สองวันหลังจากผ่าตัดเดินได้ปกติเลย แล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ อืม อาทิตย์เดียวหายทุกอย่างการปวดการอะไรเงี้ย หาย หายหมดเลย ผมคิดว่า เออ ก็ผมก็คิดว่าผมเลือกถูกแล้วนะ ที่ว่าไม่ได้เลือกแบบเปิด เพราะว่า เห็นบอกว่าประมาณสัก สี่วันมั้ง แบบเปิดอาจจะหาย แต่ว่าผมก็กลัวไง เรื่องแผล เรื่องอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเลือกเป็นรีวิวผ่าตัดผ่านกล้อง อืม เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนจบนะครับว่า แผลมันเล็กขนาดไหน มันเป็นอย่างไรบ้าง ผมหวังว่าคลิปของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจสำหรับการผ่าตัดโรคไส้เลื่อนขาหนีบของ ใครหลายๆคนนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องของ Cooltae ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ